เคยไหมที่คุณตั้งคำถามกับตัวเองว่าเมื่ออายุ แปดสิบ ปีแล้ว เราจะยังสามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมีความหมาย และพึ่งพาตัวเองได้หรือไม่ หลายคนเชื่อว่าเมื่อเข้าสู่วัยชรา เราจำเป็นต้องยอมปล่อยวางความสุขที่เคยมีใช้ชีวิตให้ช้าลง และต้องพึ่งพาคนรอบข้างมากขึ้น แต่ความจริงแล้วไม่ใช่แบบนั้นเลย ความจริงคืออายุ แปดสิบ ปี ไม่ใช่สัญญาณของการสิ้นสุด แต่เป็นหมุดหมายสำคัญให้เราได้มองย้อนกลับไปยังเส้นทางชีวิตที่ผ่านมา และตระหนักว่าหากคุณยังรักษาสิ่งล้ำค่าบางอย่างไว้ได้ คุณไม่ได้แค่มีชีวิตอยู่ แต่คุณกำลังเอาชนะชีวิตอย่างแท้จริง นักวิทยาศาสตร์ได้พิสูจน์แล้วว่า คุณภาพชีวิตในวัยสูงอายุขึ้นอยู่กับสภาพจิตใจ ความผูกพันกับสังคม และการรักษานิสัยที่ดี งานวิจัยระยะยาวของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดที่ติดตามผู้คนมากกว่า สิบ ทศวรรษ พบว่าผู้ที่มีความสัมพันธ์ที่ดี มีเป้าหมายชีวิตที่ชัดเจน และดูแลสุขภาพใจของตนเอง จะมีอายุยืน และมีความสุขมากกว่า ดังนั้น วัยชราไม่ใช่ภาระ แต่เป็นโอกาสให้เราได้ใช้ชีวิตให้ช้าลง ได้เพลิดเพลิน ใคร่ครวญ และส่งต่อคุณค่าที่ดีงามต่อไป หากคุณยังสามารถทำสิ่งเล็กน้อยบางอย่าง ที่ดูเหมือนธรรมดาแต่กลับมีความหมายอย่างลึกซึ้ง นั่นคือสัญญาณว่าคุณกำลังใช้ชีวิตด้วยความเข้มแข็งและความตื่นรู้ คุณไม่ได้ถูกกาลเวลาชนะ แต่กำลังพิสูจน์ในทุกวันว่า อายุเป็นเพียงตัวเลข ส่วนหัวใจและจิตใจต่างหากที่กำหนดความหนุ่มสาวของมนุษย์คนหนึ่ง ดังนั้นขอให้คุณเดินไปพร้อมกับผม และค้นพบ ห้า สัญญาณที่บอกว่า คุณกำลังมีชีวิตที่งดงามและชนะชีวิตในวัย แปดสิบ ปี ผมเชื่อว่าคุณจะเห็นว่าทุกวันที่เหลืออยู่ ล้วนมีค่าและควรค่าแก่การใช้ชีวิตอย่างเต็มหัวใจ สัญญาณข้อที่หนึ่ง คุณยังสามารถเดินได้โดยไม่หวาดกลัว หนึ่งในสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดว่าคุณกำลังเอาชนะชีวิตในวัย แปดสิบ ปี คือการที่คุณยังสามารถเดินได้อย่างมั่นใจ โดยไม่ต้องกังวลหรือพึ่งพาใคร หลายคนคิดว่าเมื่ออายุมากกขึ้น การเคลื่อนไหวจะกลายเป็นเรื่องยาก แต่หากคุณยังคงเดินได้อย่างเป็นธรรมชาติมั่นคง และด้วยตัวของคุณเอง นั่นไม่เพียงแสดงถึงสุขภาพที่ดี แต่ยังสะท้อนถึงความเป็นอิสระและศักดิศรีในตัวคุณที่ยังคงอยู่ครบถ้วน การเดินอาจดูเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่ในวัยนี้มันสะท้อนถึงการทำงานร่วมกันของขา หัวใจ สมอง และความเชื่อมั่นในตัวเอง ทุกย่างก้าวไม่ได้แค่พาคุณไปยังที่ที่ต้องการ แต่ยังเป็นการยืนยันว่าคุณยังเป็นเจ้าของชีวิตของตนเอง คุณอาจออกไปเดินรับแสงแดดยามเช้า เดินรอบสวน แวะไปเยี่ยมคนในครอบครัว หรือเพียงลุกขึ้นเดินภายในบ้านด้วยใจที่มั่นคง หากคุณยังทำสิ่งเล็กน้อยเหล่านี้ได้ นั่นคือหลักฐานว่าคุณยังใช้ชีวิตอย่างกระตือรือร้น เป็นอิสระ และเต็มไปด้วยพลังใจ ผู้เชี่ยวชาญด้านผู้สูงอายุระบุว่า การเดินเป็นประจำทุกวันช่วยให้การไหลเวียนของเลือดดีขึ้น ช่วยเสริมความจำ ลดความเสี่ยงในการหกล้ม และช่วยคงความสามารถในการเคลื่อนไหวไว้ แต่เหนือสิ่งอื่นใด การเดินยังช่วยให้จิตใจผ่อนคลาย อารมณ์แจ่มใส และรู้สึกเชื่อมโยงกับชีวิตรอบตัว เมื่อคุณก้าวเดิน คุณได้ยินเสียงนกร้อง สัมผัสลมเย็นบนผิว และเห็นว่าชีวิตยังคงดำเนินต่อไป นี่คือวิธีดูแลหัวใจให้สดใสอยู่เสมอ คุณไม่จำเป็นต้องเดินเร็ว หรือเดินไกล แค่คุณยังอยากเดิน และยังสามารถเดินได้ ก็เพียงพอแล้วที่จะยืนยันว่าคุณกำลังใช้ชีวิต ไม่ใช่แค่มีอยู่ ทุกย่างก้าวคือการบอกตัวเองอย่างเงียบๆ ว่าคุณยังมีตัวตน และยังเต็มไปด้วยพลังชีวิต และนั่นคือชัยชนะที่สงบงาม แต่มีความหมายยิ่งใหญ่ของวัยชรา สัญญาณข้อที่สอง คุณยังสามารถจดจำ ใคร่ครวญและเรียนรู้ได้ ในวัย แปดสิบ ปี หากคุณยังสามารถจดจำความทรงจำที่งดงาม หวนคิดถึงเส้นทางชีวิตที่ผ่านมา และเรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้อยู่เสมอ นั่นหมายความว่าคุณกำลังรักษาความสดใสและความเฉียบคมของสติปัญญาเอาไว้ ความทรงจำไม่ได้เป็นเพียงการจำชื่อผู้คนหรือเหตุการณ์เท่านั้น แต่ยังเป็นสายใยที่เชื่อมโยงอดีตปัจจุบันและอนาคต เป็นเครื่องยืนยันว่าจิตใจของคุณยังคงมีคุณค่าและความลึกซึ้ง วิทยาศาสตร์ได้แสดงให้เห็นว่าสมองของมนุษย์ยังสามารถเรียนรู้และปรับตัวได้แม้ในวัยสูงอายุ สิ่งนี้เรียกว่าความสามารถในการปรับเปลี่ยนของสมอง หมายความว่าสมองยังสามารถสร้างการเชื่อมโยงใหม่ๆได้ หากได้รับการกระตุ้นอย่างเหมาะสม การที่คุณอ่านหนังสือเล่มใหม่ ลองทำอาหารสูตรที่ไม่เคยทำ เรียนรู้การใช้เครื่องมือเทคโนโลยี หรือเพียงแค่มีความอยากรู้อยากเห็นกับเรื่องราวเล็กๆในชีวิตประจำวัน ล้วนเป็นวิธีช่วยให้สมองยังคงยืดหยุ่นและดูอ่อนไหว ความสามารถในการใคร่ครวญก็เป็นของขวัญล้ำค่าของวัยชราเช่นกัน เมื่อคุณสามารถมองย้อนกลับไปยังอดีตโดยไม่จมอยู่กับความเสียดาย แต่เต็มไปด้วยความขอบคุณและความสงบ นั่นคือสัญญาณของความเติบโตและปัญญาที่ลึกซึ้ง ประสบการณ์ที่คุณเคยผ่าน ไม่ว่าจะเป็นความสุขหรือความทุกข์ ล้วนหล่อหลอมให้คุณเป็นคนในวันนี้ และเมื่อคุณนำสิ่งเหล่านั้นมาคิดทบทวนและสรุปบทเรียน คุณกำลังเปลี่ยนอดีตให้กลายเป็นคลังปัญญาที่ส่องทางให้กับปัจจุบัน คุณไม่จำเป็นต้องจำทุกอย่างอย่างละเอียด หรือเรียนรู้เรื่องยิ่งใหญ่ แค่คุณยังรู้สึกอยากรู้อยากเข้าใจ และยังสามารถเล่าเรื่องราวความทรงจำของตนเองได้ นั่นก็เพียงพอที่จะบอกว่าคุณยังใช้ชีวิตอย่างมีแรงบันดาลใจ และหากคุณยังสามารถแบ่งปันประสบการณ์เหล่านั้นให้ผู้อื่นได้เรียนรู้ ความทรงจำของคุณก็ไม่ได้มีค่าแค่กับตัวเอง แต่ยังเป็นของขวัญอันล้ำค่าสำหรับคนรุ่นหลัง ดังนั้นหากในแต่ละวัน คุณยังสามารถนึกถึงทำนองเพลงเก่า ใคร่ครวญบทเรียนชีวิตสักเรื่อง หรือลองเรียนรู้สิ่งใหม่เล็กๆน้อยๆได้อยู่เสมอ คุณกำลังทำสิ่งที่ยอดเยี่ยมมาก นั่นคือการรักษาจิตใจให้ตื่นตัว เปิดกว้างต่อชีวิต และเติบโตต่อไป ไม่ว่าจะอยู่ในวัยใด นี่คือสัญญาณที่ชัดเจนว่า คุณไม่ได้แค่แก่ขึ้น แต่กำลังงอกงาม ลึกซึ้ง งอง และยังเปี่ยมด้วยศักยภาพในการค้นพบชีวิตใบนี้ต่อไป สัญญาณข้อที่สาม คุณยังสามารถหัวเราะและพบความสุขจากสิ่งเรียบง่าย หากในวัย แปดสิบ ปี คุณยังสามารถหัวเราะยิ้ม หรือรู้สึกเบาสบายใจกับเรื่องเล็กๆในชีวิต นั่นคือเครื่องหมายของจิตวิญญาณที่ยังอ่อนเยาว์และเต็มไปด้วยพลัง แม้ว่าร่างกายอาจไม่คล่องแคล่วเหมือนเดิม แต่หากหัวใจของคุณยังสั่นไหวกับสิ่งน่ารัก ดวงตายังเปล่งประกาย เมื่อได้ฟังเรื่องสนุกๆ คุณกำลังครอบครองของขวัญล้ำค่า นั่นคือความสามารถในการรับรู้ความสุข หลายคนเมื่ออายุมากขึ้น มักถูกโอบล้อมด้วยความเคร่งเครียด ความกังวล หรือความเศร้า จากเรื่องสุขภาพหรือสภาพชีวิต แต่หากคุณยังรักษาอารมณ์ขันไว้ได้ ยังมองเห็นด้านบวกของปัญหา และยังสามารถหัวเราะให้กับตัวเอง เมื่อเผลอทำอะไรเป็นๆนั่นคือการแสดงออกถึงความเข้มแข็งภายในและท่าทีที่เบาสบาย เสียงหัวเราะในวัยนี้ไม่ใช่แค่ความสนุก แต่เป็นสัญญาณของความสงบในใจ และปัญญาที่ก้าวข้ามความกังวลของชีวิตประจำวัน งานวิจัยทางจิตวิทยาหลายชิ้น พบว่าเสียงหัวเราะมีประโยชน์ต่อสุขภาพอย่างมาก ช่วยลดความเครียด ทำให้นอนหลับดีขึ้น เสริมภูมิคุ้มกัน และยังช่วยยืดอายุขัย นอกจากนี้เสียงหัวเราะยังเป็นสะพานเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างผู้คน เมื่อคุณหัวเราะร่วมกับใครสักคน คุณกำลังแบ่งปันช่วงเวลาที่อบอุ่น ลดช่องว่างระหว่างวัย และสร้างความผูกพันที่ยั่งยืน ความสุขไม่จำเป็นต้องมาจากเรื่องยิ่งใหญ่เสมอไป บางครั้งแค่เสียงนกร้องนอกหน้าต่าง กลิ่นหอมจากถ้วยชาร้อน หรือเรื่องเล่าเก่าๆที่หยิบมาพูดคุยกัน ก็เพียงพอจะทำให้คุณยิ้มได้ คนที่ยังมองเห็นความสุขในสิ่งเล็กน้อยเหล่านี้ คือคนที่เข้าใจคุณค่าของชีวิตอย่างลึกซึ้ง หากคุณยังสามารถหัวเราะได้ทุกวันแม้เพียงวันละครั้ง นั่นแปลว่าคุณยังรักษาส่วนที่งดงามมากของตัวเองเอาไว้ได้ เพราะเสียงหัวเราะไม่เพียงทำให้คุณดูอ่อนวัยและแข็งแรงขึ้น แต่ยังเป็นการบอกกับโลกว่าคุณยังรักชีวิตนี้อยู่ และเมื่อคุณส่งต่อรอยยิ้มและความสุขนั้นให้กับคนรอบข้าง คุณไม่ได้แค่ใช้ชีวิตอย่างงดงามเพื่อตัวเอง แต่ยังช่วยเติมแสงสว่างให้กับวันใหม่ของผู้อื่นด้วย นี่คือความสุขที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้งอย่างแท้จริง สัญญาณข้อที่สี่ คุณยังสามารถดูแลตัวเองและใส่ใจผู้อื่นได้ หากในวัย แปดสิบ ปี คุณยังสามารถดูแลตัวเองได้ และแม้กระทั่งดูแลผู้อื่นได้บ้าง แม้จะเป็นเพียงการกระทำเล็กๆน้อยๆ นั่นคือสัญญาณที่ชัดเจนมากว่าคุณกำลังใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า และเปี่ยมด้วยพลังใจ ความเป็นอิสระในวัยสูงอายุไม่ได้หมายความว่าต้องทำทุกอย่างเหมือนตอนยังหนุ่มสาว แต่คือความสามารถในการดูแลกิจวัตรประจำวันด้วยตัวเอง เช่น กินข้าวให้ตรงเวลา แต่งกายให้เรียบร้อย รักษาบ้านให้สะอาด ดูแลต้นไม้หรือสัตว์เลี้ยง หรือแม้แต่การจดจำวันนัดตรวจสุขภาพของตนเอง สิ่งที่ดูเหมือนธรรมดาเหล่านี้กลับมีพลังทางใจอย่างยิ่ง มันช่วยคุณรู้สึกว่ายังควบคุมชีวิตของตัวเองได้ รักษาศักดิ์ศรี ความภาคภูมิใจ และความมั่นใจเอาไว้ นี่คือวิธีที่คุณบอกกับตัวเองว่า ฉันยังมีคุณค่า ฉันยังสามารถดูแลตัวเองได้ และเมื่อคุณยังสามารถช่วยเหลือผู้อื่น ถามไถ่เพื่อนบ้าน กล่อมหลาน ให้หลับ หรือมอบคำพูดอบอุ่นให้ใครสักคน คุณกำลังทำหน้าที่ที่สูงส่งยิ่งขึ้น คือการเป็นผู้เชื่อมโยงความสัมพันธ์ เป็นผู้ส่งต่อกำลังใจและความรัก งานวิจัยหลายชิ้นพบว่าผู้สูงอายุที่ยังคงดูแลตัวเองได้และมีโอกาสช่วยเหลือผู้อื่น จะมีสุขภาพใจที่มั่นคงกว่า รู้สึกโดดเดี่ยวน้อยลง และมีอายุยืนยาวขึ้น การมีความรับผิดชอบแม้เพียงเล็กน้อย ก็ช่วยให้แต่ละวันมีความหมายมากขึ้น ทำให้คุณตื่นขึ้นมา พร้อมเหตุผลไม่ได้มีชีวิตเพื่อตัวเองเท่านั้น แต่ยังเพื่อคนรอบข้างด้วย การดูแลตัวเองในวัยนี้ไม่ใช่เพื่อพิสูจน์อะไรให้ใครเห็น แต่เป็นการแสดงความเคารพต่อตัวเอง เมื่อคุณกินอาหารที่มีประโยชน์ พักผ่อนอย่างเหมาะสม ดอทดูแลสุขอนามัย และรักษาใจให้แจ่มใส คุณกำลังส่งสารแห่งความรักไปยังร่างกายและจิตใจของตนเอง และเมื่อคุณพร้อมจะรับฟัง ให้กำลังใจ หรือให้อภัยใครบางคน คุณกำลังทำหน้าที่สำคัญไม่แพ้กัน คือการเป็นที่พึ่งทางใจ และเป็นผู้รักษาความสงบในครอบครัวและชุมชน หากในแต่ละวันคุณยังสามารถดูแลตัวเองได้ และบางครั้งยังทำสิ่งดีๆให้กับผู้อื่น คุณกำลังใช้ชีวิตอย่างมั่นคงและครบถ้วน ไม่ใช่ทุกคนที่จะทำได้เช่นนี้ คุณกำลังแสดงให้เห็นถึงความอ่อนโยนแต่แข็งแกร่งของหัวใจ ความยืดหยุ่นของจิตใจ และพลังเงียบๆของคนที่รู้จักรักและห่วงใย และด้วยเหตุนี้ คุณไม่ได้เพียงใช้ชีวิตเพื่อตัวเอง แต่ยังช่วยทำให้โลกของคนรอบข้างอ่อนโยนขึ้นด้วย สัญญาณข้อที่ห้า คุณยังรู้สึกขอบคุณที่ได้มีชีวิตอยู่ หนึ่งในสัญญาณที่ละเอียดอ่อนแต่ลึกซึ้งที่สุด ที่บอกว่าคุณกำลังใช้ชีวิตอย่างเต็มเปี่ยมในวัย แปดสิบ ปี คือการที่คุณยังรู้สึกขอบคุณต่อชีวิต หากในทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมา คุณสามารถคิดในใจได้ว่า ฉันยังอยู่ตรงนี้ ฉันยังมีชีวิตอยู่ นั่นหมายความว่าหัวใจของคุณยังเต้นไปพร้อมกับความหวังและความสงบ ความรู้สึกขอบคุณในวัยสูงอายุไม่ได้มาจากสิ่งยิ่งใหญ่ แต่มักเกิดจากช่วงเวลาเรียบง่าย เช่น แสงแดดอ่อนๆที่ลอดผ่านม่าน เสียงนกร้องในสวน อาหารมื้อธรรมดาแต่อบอุ่น สายโทรศัพท์จากคนในครอบครัว หรือเพียงความสบายใจเมื่อได้นั่งพักบนเก้าอี้ตัวเดิม สิ่งที่เมื่อยังหนุ่มสาวเราอาจมองข้ามไป แต่ในวัยนี้กลับกลายเป็นของขวัญล้ำค่าของชีวิต นักวิจัยด้านจิตวิทยาเชิงบวกพบว่าความรู้สึกขอบคุณช่วยลดความเครียด ทำให้นอนหลับดีขึ้น เสริมภูมิคุ้มกัน และทำให้ผู้คนพึงพอใจกับชีวิตมากขึ้น โดยเฉพาะในผู้สูงอายุ การฝึกความรู้สึกขอบคุณยังช่วยลดความเหงา ลดภาวะซึมเศร้า และนำมาซึ่งสภาพจิตใจที่เบาสบาย และสงบ การรู้สึกขอบคุณไม่ได้หมายความว่าคุณต้องแสร้งทำเป็นว่าทุกอย่างดีไปหมด แต่คือการมองชีวิตตามความเป็นจริง ทั้งสุขและทุกข์ แล้วเลือกโฟกัสไปที่สิ่งดีงามที่ยังคงอยู่ รอยแผล ริ้วรอย หรือความทรงจำที่ไม่สมบูรณ์ ล้วนเป็นหลักฐานของการเดินทางชีวิตที่เข้มแข็ง ทุกครั้งที่คุณขอบคุณอะไรบางอย่าง คือทุกครั้งที่คุณมอบความสงบให้ตัวเอง และมองชีวิตด้วยสายตาที่อ่อนโยนขึ้น คุณอาจเขียนสิ่งที่รู้สึก ขอบคุณ วันละเล็กน้อย หรือเพียงแค่หยุดนิ่งสักครู่ เพื่อรับรู้ว่าหัวใจกำลังอุ่นขึ้นจากสิ่งดีๆบางอย่าง อาจเป็นสุขภาพที่ยังพอเดินเล่นได้ สมองที่ยังอ่านหนังสือได้ หรือการมีคนที่คุณรักยังอยู่เคียงข้าง เมื่อคุณทำเช่นนั้น คุณไม่ได้แค่รักษาความสุขในการมีชีวิต แต่กำลังหล่อเลี้ยงจิตใจด้วยพลังบวกและความเป็นมนุษย์ หากในวัยนี้คุณยังมีเหตุผลที่จะขอบคุณชีวิต นั่นคือหลักฐานของหัวใจที่มั่นคง และจิตวิญญาณที่ไม่ยอมพ่ายแพ้ต่อกาลเวลา และเมื่อหัวใจของคุณยังเต็มไปด้วยความขอบคุณ คุณกำลังแสดงให้เห็นว่าคุณไม่ได้แค่มีชีวิตอยู่ แต่กำลังใช้ชีวิตอย่างลึกซึ้งและสมบูรณ์ ความรู้สึกขอบคุณคือวิธีที่งดงามที่สุดในการบอกว่า ฉันยังรักชีวิตนี้ แม้มันจะไม่สมบูรณ์แบบ และนั่นแหละ คือสัญญาณที่ชัดเจนว่าคุณได้ชนะชีวิตแล้ว สัญญาณข้อที่หก คุณยังสามารถให้อภัยและปล่อยวางสิ่งที่ไม่จำเป็นได้ หากในวัย แปดสิบ ปี คุณได้เรียนรู้ที่จะให้อภัยทั้งกับผู้อื่นและกับตัวเอง นั่นหมายความว่าคุณกำลังครอบครองปัญญาและความสงบที่ไม่ใช่ ทุกคนจะมีได้ การให้อภัยไม่ใช่การลืม และไม่ใช่การเห็นด้วยกับสิ่งที่ผิดพลาดในอดีต แต่คือการทำให้ใจเบาลง การวางภาระที่ไม่ก่อประโยชน์ต่อจิตใจอีกต่อไป เมื่อคุณให้อภัย คุณไม่ได้ปลดปล่อยใครคนอื่น แต่คุณกำลังปลดปล่อยตัวเองจากความโกรธ ความเสียใจ และความเจ็บปวดที่เคยกดทับหัวใจมานานหลายปี มีหลายเรื่องที่เมื่อยังหนุ่มสาว เราเคยคิดว่าให้อภัยไม่ได้ แต่เมื่อเดินทางมาถึงช่วงปลายของชีวิต คุณจะเห็นว่าการแบกความเศร้าหรือความคับแค้นไว้ มีแต่จะทำให้เส้นทางชีวิตหนักขึ้นนนเมื่อคุณปล่อยวางความเจ็บปวดหนึ่งลง คุณกำลังเปิดพื้นที่ให้ความสุข ความสงบ และสิ่งดีงามอื่นๆเข้ามา การให้อภัยไม่จำเป็นต้องพบกัน หรือพูดออกมาเสมอไป บางครั้งอาจเป็นเพียงความคิดเงียบๆในใจว่า เรื่องนั้นผ่านไปแล้ว ฉันไม่อยากให้มันควบคุมอารมณ์ของฉันอีกต่อไป เช่นเดียวกัน การปล่อยวางสิ่งที่ไม่จำเป็น ตั้งแต่ความคาดหวังที่สมบูรณ์แบบ ความหวังต่อผู้อื่น ไปจนถึงการโทษตัวเองกับความผิดพลาด ในอดีต คือการกระทำที่อ่อนโยนต่อตัวเอง วัยชราคือช่วงเวลาที่เหมาะกับการใช้ชีวิตอย่างเบา สงบ และโฟกัสกับสิ่งที่นำพาความสบายใจอย่างแท้จริง คุณไม่จำเป็นต้องทำให้ทุกคนพอใจ และไม่จำเป็นต้องแบกรับความรับผิดชอบที่คนอื่นดูแลได้เอง เมื่อคุณพูดกับตัวเองได้ว่า ฉันพอแล้ว และเชื่อในคำพูดนั้นอย่างแท้จริง นั่นคือช่วงเวลาที่คุณก้าวสู่ ความเป็นผู้ใหญ่ที่สมบูรณ์ที่สุดในชีวิต ผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยาหลายท่านย้ำว่า ความสามารถในการให้อภัยและปล่อยวาง คือรากฐานของสุขภาพใจในผู้สูงอายุ ช่วยลดความตึงเครียดทำให้นอนหลับดีขึ้น และเพิ่มความสุขในระยะยาวที่สำคัญยิ่งกว่านั้น นี่คือสัญลักษณ์ของการเติบโตทางอารมณ์ ซึ่งเป็นความสำเร็จยิ่งใหญ่ ที่ไม่ใช่ทุกคนจะไปถึง หากคุณยังสามารถมองอดีตด้วยสายตาแห่งความเข้าใจ ใช้ชีวิตในปัจจุบันด้วยใจที่เบาสบาย และก้าวสู่วันข้างหน้า โดยไม่แบกสิ่งที่ไม่ใช่ของคุณอีกต่อไป คุณกำลังใช้ชีวิตอย่างชาญฉลาดและงดงาม การให้อภัยคือของขวัญที่คุณมอบให้ตัวเอง และเมื่อคุณทำได้ คุณไม่ได้แค่มีชีวิตที่สบายขึ้น แต่ยังส่งพลังการเยียวยาอย่างเงียบๆไปสู่คนรอบข้างด้วย นี่คือสัญญาณอันงดงามว่าคุณกำลังเอาชนะกาลเวลาด้วยหัวใจที่เมตตาและจิตใจที่เปิดกว้าง สัญญาณข้อที่เจ็ด คุณยังสามารถรับฟังและเข้าใจผู้อื่นได้ ในวัย แปดสิบ ปี หากคุณยังคงรักษาความสามารถในการรับฟังอย่างจริงใจและเข้าใจผู้อื่น นั่นคือการแสดงออกอย่างลึกซึ้งของความงอกงามทางจิตใจ การรับฟังไม่ใช่แค่การเงียบเพื่อให้คนอื่นพูด แต่คือการอยู่ตรงนั้นอย่างเต็มหัวใจ เป็นการมอบความใส่ใจ ความเคารพ และความรัก เมื่อคุณยังสามารถอดทนฟังเรื่องราวของลูกหลาน แบ่งปันความในใจกับคู่ชีวิต หรือเห็นอกเห็นใจคนรอบตัว คุณกำลังรักษาความเชื่อมโยงอันล้ำค่าระหว่างผู้คนเอาไว้ โลกในวันนี้เต็มไปด้วยความเร่งรีบและเสียงดัง ผู้คนพูดมากขึ้น แต่ฟังน้อยลง ตอบสนองเร็ว แต่เข้าใจช้า ดังนั้นการมีอยู่ของผู้สูงอายุที่รู้จักรับฟัง จึงเหมือนช่วงเวลาสงบอ่อนโยนในชีวิต คุณไม่จำเป็นต้องพูดมาก ไม่จำเป็นต้องให้คำแนะนำทันที เพียงแค่สายตาที่อบอุ่น การพยักหน้าอย่างเข้าใจ หรือมือที่วางเบาๆบนไหล่ใครสักคน ก็เพียงพอจะทำให้เขารู้สึกได้รับการปลอบโยนและพยุงใจ นักวิจัยด้านความสัมพันธ์ของมนุษย์พบว่า การได้ถูกฟังช่วยเพิ่มความรู้สึกผูกพันและลดความเหงา สิ่งนี้สำคัญกับทุกวัย แต่ยิ่งสำคัญกับผู้สูงอายุที่สามารถใช้ประสบการณ์ชีวิตของตนเป็นแสงนำทางให้คนรุ่นหลัง เมื่อคุณรับฟัง คุณไม่ได้แค่ช่วยเยียวยาผู้อื่น แต่ยังทำให้บทบาทของคุณในชีวิตของเขาลึกซึ้งยิ่งขึ้น และสิ่งที่น่าอัศจรรย์คือ การรับฟังยังช่วยให้หัวใจคุณอ่อนเยาว์ขึ้น เมื่อคุณใส่ใจผู้อื่น คุณจะออกจากความกังวลของตัวเอง เปิดใจรับเรื่องราว ความรู้สึก และมุมมองใหม่ๆ นั่นทำให้คุณรู้สึกว่ายังมีชีวิตอยู่ในปัจจุบัน ไม่ถูกแยกออกจากโลกใบนี้ หากคุณยังสามารถนั่งอยู่ข้างใครสักคน โดยไม่เร่งรีบ ไม่ตัดสิน เพียงเพื่อฟังและเข้าใจ คุณกำลังมอบของขวัญล้ำค่าที่ไม่มีสิ่งใดทดแทนได้ และเมื่อคุณรับฟังด้วยทั้งหัวใจ คุณไม่ได้แค่รักษาความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น แต่ยังทิ้งสิ่งพิเศษไว้ในใจของผู้อื่น ความรู้สึกว่าตนเองได้รับความรักและการยอมรับ นี่คือสัญญาณอันทรงพลังของจิตใจที่งดงาม จิตใจที่ยังมีชีวิตเชื่อมโยงและเปี่ยมด้วยเมตตา เมื่อมองย้อนกลับไปยังสัญญาณเล็กๆ แต่เปี่ยมความหมายที่เราได้ร่วมกันสำรวจต่องงแต่การเดินได้อย่างมั่นคง ความทรงจำที่ยังแจ่มชัด เสียงหัวเราะที่จริงใจ ไปจนถึงความกตัญญู การให้อภัย และการรับฟัง คุณจะเห็นว่าอายุ แปดสิบ ปี ไม่ใช่จุดสิ้นสุดของชีวิต ตรงกันข้าม นี่คือช่วงเวลาที่คุณค่าที่ลึกซึ้งที่สุดเริ่มผลิบาน ทุกการกระทำธรรมดาสะท้อนถึงความสุขุม ความมั่นคง และจิตใจที่สุกงอมจากกาลเวลา วัยชราไม่จำเป็นต้องผูกติดกับความกลัว การพึ่งพาหรือความโดดเดี่ยว หากคุณยังเดินได้ด้วยตัวเอง ยังมองเห็นความงามของเช้าที่สงบ ยังเรียนรู้สิ่งใหม่ ยังให้อภัย รู้คุณค่าและรับฟังได้ คุณไม่ได้แค่ใช้ชีวิตอย่างครบถ้วน แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้คนรุ่นที่อ่อนวัยกว่า ความสำเร็จที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่จำนวนปีที่มีชีวิต แต่อยู่ที่คุณภาพของแต่ละวันที่คุณใช้ไป และหากคุณเห็นตัวเองในหนึ่งหรือหลายสัญญาณที่กล่าวมา ขอให้คุณภูมิใจ เพราะคุณได้เอาชนะสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้ว นั่นคือการมีชีวิตโดยไม่สูญเสียความรักในชีวิต ความเมตตาและอิสรภาพในจิตใจ ขอบคุณที่ ร่วมเดินทางมาจนถึงตอนท้าย หากสิ่งที่คุณอ่านมอบกำลังใจ ความสุขหรือความรู้สึกร่วมให้คุณ ลองแบ่งปันความคิดสักอย่างจากใจของคุณ ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกเล็กๆ ความทรงจำเก่า หรือการกระทำที่คุณอยากเริ่มตั้งแต่วันนี้ สิ่งเหล่านี้ล้วนช่วยส่งต่อคุณค่าเชิงบวกสู่ผู้คนรอบตัว ทุกเรื่องเล่า ทุกคำแบ่งปันของคุณ คือชิ้นส่วนล้ำค่าในภาพรวมของชีวิต ที่เปี่ยมมนุษยธรรมและความหวัง ขอให้คุณมีชีวิตที่สงบ เดินไปอย่างช้าๆ และใช้ชีวิตอย่างเต็มเปี่ยม ไม่เพียงแค่วัย แปดสิบ ปี แต่ในทุกช่วงวัยของการเป็นมนุษย์